สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับ Liu เช่นเคยนะ
Vlog Liu
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับ Liu เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ Liu ก็จะมาทำคลิปกินอาหารคลีนนะคะ ว่าเราจะมาดูกันนะคะว่า Liu กินอะไรบ้างนะคะตื่นมานะคะก็คือทำอะไรธุระเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ค่ะ เราก็จะไปเซเว่นกันนะคะ ทุกคนจะไปดูกันว่า Liu จะกินอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน Liu ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยที่เซเว่นนะคะ คือใกล้ๆหน้าหมู่บ้านเองนะคะ ทุกคนเออเองมันก็แบบสะดวกเพราะปกติคือเวลาถ้าจะไปเซเว่นก็คือหน้าปากซอยเลยใช่ไหมก็คือจะไกลนะ นี่เป็นสลัดนะคะ ทุกคนสลัดสามสีเนาะแต่จะเป็นแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ ทุกคนนี่เลย นี่เลยข้าวไรนะคะ ไข่ตุ๋นนะคะนี่เลย ตอนแรกอะ Liu ว่าจะซื้อเอ่มกบ อกเจ อกไก่นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะซื้อแต่ทีเนี้ยเซเว่นสาขาตรงเนี้ย ไม่มีนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ไก่ห่อสลายแทนนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ Liu ก็รอไข่ต้มนะคะกลัวจะไม่อิ่มนะคะ ซื้อมาทีนี้ก็เลยไปต้มไข่ต้มมานะคะ เพิ่มค่ะทุกคนเนี่ยนะคะ ไข่ต้มหนึ่งฟองนะคะ กับไข่ตุ๋นนะคะ เที่ยวของเราวันนี้นะคะ ก็คือไข่ตุ๋นเหมือนเดิมนะคะ ของเมื่อเช้าเพราะว่ากินไม่หมดนะคะเลยเอามากินต่อทอดสาหร่ายนะคะ ข้าวไร้เหมือนเดิมค่ะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะ Liu ก็กินอาหารว่างตอนเย็นแล้วนะคะ ก็คือกินไปแล้วนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้ก็คือลืมทานนะทุกคนไข่ต้มนะคะ แล้วก็มีสลัดผักสามสีเนาะ โยเกิร์ตนะทุกคน เย่ทุกคน Liu ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็กินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะไข่ต้มกับผักนะคะ คือทำเหมือนแบบสลัดเนาะอาจจะแบบไม่ไม่ไม่เหมือนสลัด เพราะว่าคือปกติสลัดมันจะมีแบบหลายสีใช่ไหมอันนี้คือผักกับไข่ต้มสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบที่ Liu ทำคลิปเกี่ยวกับ กินอาหารคลีนนะคะในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย กันคลิปหน้าค่ะทุกคน